สี่ลุคต่อวันสวยเด่นไม่จมนางงามคนอื่น บ้านพักหรูอิงฟ้าวราหะ บินลัดฟ้าประกวดมิสแกรนด์ที่อินโดนีเซีย ส่งกำลังใจอย่างล้นหลามให้กับอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ที่ตอนนี้เดินไปประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ที่อินโดนีเซีย โดยเธอได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมเผยความสวยจึ้งส่งตรงจากอินโด ให้แฟนนางงามได้ชมกันเรื่อยๆ ล่าสุดอิงฟ้าได้โพสต์ภาพตัวเองมาในชุดสีแดง เผยหน้าท้องสวยๆ พร้อมข้อความระบุว่ารอรับสายสะพายไทยแลนด์ แต่นาทีเจอตัวเต็งอย่างของอินโดที่บอกเลยว่าสวยคมมาแรง ท่ามกลางแฟนคลับแห่คอมเมนต์สนั่น ทั้งชมความสวยแซ่บและส่งกำลังใจมงลงไปเลยจ้า โลกโซเชียลแห่แชร์ภาพ อิงฟ้าวราหะ หลังเดินทางไปถึงประเทศอินโดนีเซีย และเข้ากองประกวด มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง วันแรก ซึ่งเจ้าตัวมาในชุดลายขาวดำ โชว์ลีลาเดินแบบสับๆ พร้อมโพสท่าเก๋ๆให้ช่างภาพเก็บรูปรัวๆ เมื่อ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา และในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่สอง ซึ่งอิงฟ้าและเหล่าสาวงามร่วมทำกิจกรรมซ้อมเต้น และในช่วงบ่ายจะมีกิจกรรมมอบสายสะพาย Sashing Ceremony พร้อมทั้งทานข้าวกับบอสณวัฒน์ ซึ่งงานนี้อิงฟ้าสวยหวานๆกับชุดลายใบไม้ พร้อมแจกความสดใส ทำเอาแฟนๆใจละลาย ขึ้นไปรับสายสะพายไทยแลนด์จากควีนเทียน มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเริ่มต้นการประกวดอย่างเป็นทางการแล้ว ต้องบอกเลยว่าจึ้งมากจริงๆ สวยสะกดทุกสายตา ออร่านางพญามาเต็ม แล้วบอสจะปฏิเสธไทยแลนด์ไม่ได้ เรียกว่าเป็นสาวงามที่มาพร้อมความสวย ทัศนคติดี แถมยังมีความสามารถที่ไม่ธรรมดาอีกด้วย วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักอิงฟ้าวราหะ ประวัติผู้ครองตำแหน่ง มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง กับเส้นทางการประกวดกว่าจะมาเป็นอิงฟ้ามหานคร เธอต้องผ่านอะไรมาบ้าง อิงฟ้าวราหะ มีชื่อเล่นว่ามุก เกิดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ภูมิลำเนา เป็นคนจังหวัดอุทัยธานี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เธอศึกษาชั้นมัธยมที่โรงเรียนอุทัยวิทยาคม และจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย ราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยตั้งแต่เด็กๆ อิงฟ้าเป็นสาวน้อยนักกิจกรรมตัวยง เคยแข่งขันขับเสภา ร้อยแก้ว ร้อยกลอง เป็นตัวแทนของโรงเรียนในการชิงรางวัลมาโดยตลอด ซึ่งส่วนหนึ่งของความสามารถด้านเสียงร้องนี้มาจากการที่เธอเกิดในครอบครัวดนตรี คุณพ่อเป็นมือคีย์บอร์ด ส่วนคุณแม่เป็นนักร้องลูกทุ่ง ทำให้เธอได้รับการถ่ายทอดวิชาด้านการร้องเพลงมาเต็มๆ และเริ่มต้นเป็นนักร้องประกวดมาตั้งแต่อายุ หก ขวบเลยทีเดียว